ครับวันนี้จะมาแนะนำการแก้ปัญหาอาการคอมช้าหน่วง lag ซึ่งเป็นสาเหตุเกิดจากตัวฮาร์ดดิสก์ติด BAD นะครับ ฮาร์ดดิสก์ติด BAD เราจะสังเกตได้ยังไง อันแรกเลยเวลาเราเปิดเครื่องเนี่ยนะครับ จะเห็นว่าเครื่องนี่ช้าแล้วก็หน่วงมากนะครับกว่าจะเปิดขึ้น Windows ได้นะ แล้วก็อีกสาเหตุหนึ่งก็คือไอ ตอนที่เราเปิดเครื่องนี่จะมีเสียงดังตัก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 อยู่ที่ฮาร์ดดิสก์นะครับ นั่นก็คือเริ่มมีอาการแล้วนะครับ แต่ถ้าอาการหนักมากๆเนี่ยนะครับ ก็จำเป็นต้องได้เปลี่ยนฮาร์ดดิสก์นะ แต่ถ้าอาการหนักไม่มากนี่เรามาดูวิธีการแก้ปัญหากันนะครับ ซึ่งในคลิปนี้ผมจะแนะนำการแก้ปัญหาโดยการสแกน BAD แล้วก็ซ่อมนะครับด้วยโปรแกรมเนาะนะครับ ซึ่งตัวเนี้ยนะครับผมจะทำการใช้โปรแกรมที่รันด้วยแฟลชไดรฟ์นะครับ ก็คือเป็น Multi-Boot ของท่านเชเชดีที่ผมใช้ในการแก้ปัญหาจอฟ้าครั้งก่อนนะครับ ก็เข้าไปที่ BIOS นะครับ เวลาเปิดกด F2 นะหรือปุ่มเดียวนะครับ กดเข้าไปปุ๊บก็จะเข้า BIOS แบบนี้ จากนั้นก็เลือกนะครับให้ตัวเครื่องคอมเนี่ยทำการบูตที่แฟลชไดรฟ์ซะ นะครับ ตัวนี้เข้าเมนูที่2เนาะนะครับ แต่ถ้าเป็นคอมรุ่นใหม่ๆเนี่ยมันจะมีเมนูบูตเลยนะครับ แต่ตัวนี้เราเข้าเมนูที่ 2 ที่ Advanced เนี่ย เราจะเห็นว่าด้านล่างเนี่ยมันจะมีคำว่าบูตเห็นไหมนะครับ กดตรงนี้ก็ให้เราเลือกเป็นแฟลชไดรฟ์นะครับ เลือกเป็นแฟลชไดรฟ์ ซึ่งตัวเนี้ยมันเลือกเป็นแฟลชไดรฟ์แล้ว นะครับ เพราะว่าเครื่องนี้มันเคยตั้งมา โอเค หลังจากเราตั้งเสร็จปุ๊บนะครับ ก็ให้ทำการกดเซฟโดยการกด F10 นะ แต่ถ้ามันยังไม่ทำการตั้งเนี่ยก็กด Enter เข้าไปนะครับ มันจะมีให้เลือกแบบเนี้ย มันจะมีให้เลือก ถ้าจะกดย้อนกลับก็กดปุ่ม ESC นะครับ เพื่อกดย้อนกลับออกมา อันนี้ก็คือการปรับแต่งนะครับ BIOS เนาะ เรื่องของ BIOS นี่ต้องศึกษาเพิ่มเติมนะครับสำหรับท่านไหนที่ยังไม่เข้าใจเรื่องคอมเท่าไหร่เนาะนะครับ เพราะว่า BIOS นี่เป็นโปรแกรมที่มันมาพร้อมกับตัวเครื่องอยู่แล้วนะครับ มันอยู่ในระบบของตัวเครื่อง นะ มันไม่ใช่ Windows นะครับ มันเป็นระบบโปรแกรมรากพื้นฐานของมันทำให้เราสามารถสั่งรันสั่งการบูตได้ นะครับ โอเค หลังจากที่เราทำการเลือกตัวแฟลชไดรฟ์เนี่ยบูตเรียบร้อยก็กด F10 นะครับ ทีนี้ F10 โอเค กด F10 เพื่อทำการเซฟแล้วก็ให้มันปิดแล้วก็รีเซ็ตใหม่นะครับ จากนั้นก็กด Enter เพื่อยืนยันนะครับ โอเค หลังจากมันบูตแฟลชไดรฟ์ขึ้นมานะครับ ทีนี้ตัว Multi-Boot ตัวเนี้ยนะครับ ให้เรากดลูกศรเลื่อนลงมาเลือกเอาตัวที่ 7 นะครับ ตามนี้นะ นะครับ ลองดูใหม่นะ เลือกตัวที่ 7 นะครับ HDD นะครับ โอเค หลังจากเรากดเข้าไปตัวที่ 7 ปุ๊บนะครับ ก็จะเข้าสู่หน้านี้ มันจะทำการตรวจเช็คว่าคอมเรามันมีฮาร์ดดิสก์กี่ตัว จะเห็นว่ามันจะมี 2 ตัวใช่ไหม ตัวที่ 1 คือแฟลชไดรฟ์ที่ผมเสียบเข้าไปนะครับ ส่วนตัวที่ 2 คือฮาร์ดดิสก์ที่อยู่ในตัวเครื่อง จะเห็นว่า 2 ตัว ที่เราสแกนฮาร์ดดิสก์ก็กดอันที่ 2 ครับ ทีนี้พอเข้ามาสู่หน้านี้บอกว่าคุณต้องการทำอะไรกับมันนะครับ อันที่ 1 ก็คือแค่สแกนนะครับ แล้วก็โชว์ให้เห็นนะครับ แต่ถ้าเป็นหมายเลข2นี่คือสแกนแล้วซ่อมนะ พอเรากดอัน 2 ปุ๊บ มันก็มีให้เราเลือกอีกหนึ่งก็คือ scan and repair นะครับ ก็เลือก 1 เลย ตามนี้นะครับ จากนั้นตัวโปรแกรมจะทำการสแกน BAD นะครับ แล้วก็ตรวจสอบว่าฮาร์ดดิสก์ของเราเนี่ยยังทำงานดีไหมนะครับ ถ้ามันเจอนะ มันจะขึ้นแบบนี้นะครับ ก็คือมันจะโชว์ตรงด้านล่างตรงนี้เห็นสีแดงๆไหม B คือ bad นะครับ ส่วน R ก็คือเกี่ยวกับตัว bad เหมือนกัน แต่ว่า bad นี่ที่ซ่อมได้นะ ถ้าตัว B นี่มันจะซ่อมไม่ได้นะครับ ถ้ามันเจอนะครับ มันก็จะทำการข้าม bad ให้นะครับ แต่ถ้าเป็น bad แบบซ่อมได้เนี่ยนะครับ มันจะทำการซ่อมนะครับ bad แบบซ่อมได้ก็คืออาจจะเกิดจากตัวซอฟต์แวร์ที่อยู่ในฮาร์ดดิสก์เสียหายนะครับทำให้เกิดการค้างหรือ bad นั่นเองเนาะนะครับ แต่ถ้า bad ของตัวฮาร์ดดิสก์เลยก็คืออาจจะเกิดจากฮาร์ดดิสก์มันเป็นรอยจุดนั้นนะครับทำให้ไม่สามารถเขียนข้อมูลลงได้นะครับหลังจากสแกนไปเรื่อยๆนะครับ ก็ใช้เวลานานอยู่นะครับ ตอนนี้ผมปล่อยให้มันสแกนไปเลยนะครับ รอจนกระทั่งมันเสร็จนะครับ อาจจะใช้เวลาประมาณสักชั่วโมงหรือ 2 ชั่วโมงแล้วแต่นะ ขึ้นอยู่กับขนาดฮาร์ดดิสก์ตัวนี้มันฮาร์ดดิสก์100กว่าจิกนะครับ แต่ถ้าเป็นพันจิกก็อาจจะประมาณสัก 3-4 ชั่วโมง ก็ต้องปล่อยไปนะครับ ถ้าท่านจะทำนะครับ เนี่ยหลังจากสแกนเสร็จปุ๊บนะครับ มันจะสรุปเป็นตารางออกมาให้แบบนี้ ถ้าขาวโพลนทั้งหมดแบบนี้นะครับ ขาวโพลนทั้งหมดแบบนี้แสดงว่าไม่เจอ bad นะครับ แต่ถ้ามันมี bad เนี่ยมันจะแจ้งโชว์ขึ้นมาตรงนี้เป็นตัวเลขเลยนะครับ ว่ามี bad กี่ตัวซ่อมได้กี่ตัวนะครับ แล้วกดข้ามเท่าไหร่อะไรแบบนี้มันจะแจ้งขึ้นมาตรงนี้เลยนะ ดังนั้นท่านไหนที่มีฮาร์ดดิสก์อยู่นะครับ เครื่องมีปัญหาแบบช้าหน่วง lag ก็ลองแก้ตามนี้ดูนะครับ โอเคครับ ก็มาฝากกัน